มีแต่จำพวกเมือหาเมียบ่ได้ ถืกกักกันอยู่บริษัท สร้างกะท้อมปลายนา เชฟนมมาจากเซวังเหียง อ้ายนาลีมาจากเวียงจันทน์ ท่านประเสริฐมาจากหนองเดิ่น บ้านหนองเดิ่น เมือบ่ได้ สร้างกะท่อมปลายนา
แต่ว่าคันบ่ค่ำมันนั่งบ่ได้เด้ เว้นแต่สิมุงเทิบไป
เฮ็ดแล้ว คอกเป็ดก็เรียบร้อยแล้ว เป็ดก็เอาลงพอดีแล้ว 10 กว่าโต น้ำ
เหล็กตัวนี้เฮาเอาไปใส่ทางนั้นเนาะ เหล็กใส่ทางนี้
คักแล้ว
สังกะสีมีนะ
โอเค
โอเคแล้ว
เรียบร้อย